ทุกท่านครับ เขมรจะซื้อ J สิบ จากจีนวัดกับ F สิบหก ไทย เดี๋ยวก่อน นี่คือความจริง หรือเกมข่าวที่กำลังหลอกทั้งภูมิภาค ฟังให้จบ เพราะข่าวนี้อาจไม่ได้แรงเพราะเครื่องบิน แต่แรงเพราะคนที่อยู่เบื้องหลัง
ลือสะเทือนฟ้าเขมรซื้อ J สิบ จีน จริงหรือแค่เกมข่าว เดี๋ยวก่อนนะครับ ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวธรรมดา แต่เป็นข่าวที่ทำให้หลายคนหยุดหายใจไปชั่วขณะ เขมร ประเทศเพื่อนบ้านของไทยกำลังถูกโยงชื่อเข้ากับเครื่องบินขับไล่แนวหน้าของจีน J สิบ คำถามแรกที่ต้องถามไม่ใช่ว่ามันแรงแค่ไหน หรือมันเร็วแค่ไหน แต่คือข่าวนี้จริงหรือไม่จริง ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาสื่อบางแห่งพาดหัวตรงกัน กัมพูชาทุ่มเงินซื้อเครื่องบินรบ J สิบ จากจีน พร้อมคำเปรียบเทียบแรงๆ วัดกับ F สิบหก กริพเพนของไทย พาดหัวแบบนี้อ่านแล้วสะดุด อ่านแล้วตกใจ และอ่านแล้วทำให้คนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามกับความมั่นคงของภูมิภาคนี้ แต่หน้าที่การอ่านข่าวไม่ใช่การตื่นเต้น หน้าที่ของการอ่านข่าวคือการแยกระหว่างข้อเท็จจริง กับอารมณ์ที่ถูกใส่เข้ามา J สิบ คือเครื่องบินขับไล่จริง ใช้งานจริง ประจำการจริงในกองทัพอากาศจีน เป็นเครื่องบินที่จีนพัฒนาขึ้นเอง เพื่อยืนในระดับเดียวกับเครื่องบินขับไล่ชั้นแนวหน้าของโลก ตรงนี้ไม่มีใครเถียง แต่คำถามคือ กัมพูชาพร้อมหรือยัง พร้อมในที่นี้ไม่ใช่แค่มีเงินซื้อเครื่องบิน แต่คือมีฐานบินรองรับหรือไม่ มีนักบินที่ผ่านการฝึกขั้นสูงหรือไม่ มีระบบเรดาร์ ระบบควบคุมการรบ ระบบซ่อมบำรุง และระบบสนับสนุนระยะยาวหรือไม่ เครื่องบินรบไม่ใช่รถยนต์ ไม่ใช่ของที่ซื้อมาแล้วจบ มันคือระบบทั้งระบบที่ต้องเลี้ยงดูตลอดอายุการใช้งาน เมื่อมองย้อนกลับไปที่ข้อมูลจริง งบประมาณกลาโหมของกัมพูชาอยู่ในระดับจำกัด เมื่อเทียบกับประเทศที่ใช้งานเครื่องบินระดับนี้ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีเอกสารการจัดซื้อ ยังไม่มีคำแถลงจากรัฐบาลกัมพูชา ยังไม่มีการยืนยันจากจีนหรือจากบริษัทผู้ผลิต สิ่งที่มีคือข่าว คือการตีความ และคือการขยายความกังวล คำถามสำคัญคือ ถ้ายังไม่มีหลักฐาน ทำไมข่าวนี้ถึงดัง เพราะข่าวนี้ไม่ได้พูดแค่เรื่องเครื่องบิน แต่มันแตะความกลัว ความไม่มั่นใจ และประวัติศาสตร์ความระแวงในภูมิภาคนี้ ในโลกความมั่นคง บางครั้งแค่ข่าวว่าใครซื้ออาวุธ ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนบรรยากาศทั้งภูมิภาค ไม่ต้องยิง ไม่ต้องบิน ไม่ต้องทดสอบจริง แค่ข่าวก็ทำให้ทุกฝ่ายต้องหันกลับมามอง และนี่คือจุดที่ต้องคิดตาม ถ้าข่าวนี้ยังไม่ยืนยัน ใครได้ประโยชน์ คนที่ทำให้ประเทศหนึ่งดูแข็งแกร่งขึ้น โดยยังไม่ต้องใช้งบจริง คนที่ทำให้ประเทศรอบข้างต้องชะลอ ต้องระวัง ต้องจับตา หรือคนที่ต้องการส่งสัญญาณบางอย่างไปยังมหาอำนาจอื่น โดยไม่ต้องพูดตรงๆ ข่าวนี้อาจไม่ใช่เรื่องเครื่องบิน แต่อาจเป็นเรื่องของการวางหมาก หมากที่ยังไม่เดิน แต่ทำให้ทุกคนต้องหยุดดู และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ข่าวนี้อันตรายกว่าที่คิด เพราะมันทำให้คนเชื่อก่อนรู้ และตื่นก่อนเข้าใจ ตอนหน้าเราจะพาไปดูว่าถ้ามองในโลกความจริง J สิบ F สิบหก และกริพเพนของไทย ใครได้เปรียบ ใครเสียเปรียบ และอะไรคือสิ่งที่ข่าวไม่เคยเล่าให้คุณฟัง นี่ไม่ใช่แค่ข่าวอาวุธ แต่นี่คือเกมอำนาจ เกมข่าว และเกมความมั่นคง และเกมนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น J สิบ ปะทะ F สิบหก กริพเพนไทย ใครได้เปรียบในโลกความจริง ถ้าฟังตอนที่แล้วจบ คุณจะรู้แล้วว่าข่าวการซื้อเครื่องบินรบไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่ตอนนี้เราจะก้าวไปอีกขั้น คำถามสำคัญคือ ถ้าสมมุติว่ากัมพูชามี J สิบ จริง และถ้าวัดกันบนฟ้ากับ F สิบหก และกริพเพนของไทย ใครได้เปรียบ ตรงนี้ขอให้วางอารมณ์ก่อน แล้วมองด้วยข้อมูลจริง เครื่องบินรบไม่ใช่พระเอกเดี่ยว มันไม่เคยบินลำพัง สิ่งที่บินไปพร้อมกับมันคือระบบ คือคน และคือประสบการณ์ J สิบ เป็นเครื่องบินที่จีนพัฒนาขึ้นเอง ใช้ในกองทัพอากาศจีนจริง มีเรดาร์ทันสมัย อาวุธทันสมัย และถูกออกแบบมาเพื่อสู้กับเครื่องบินตะวันตก ตรงนี้ต้องยอมรับ แต่คำถามคือ ใครเป็นคนขับ ใครเป็นคนควบคุม ใครเป็นคนซ่อม และใครเป็นคนสั่งการ ฝั่งไทย F สิบหก ไม่ใช่ของใหม่ แต่เป็นของที่ใช้จริงมานาน นักบินไทยมีชั่วโมงบินสูง มีการฝึกผสมกับประเทศพันธมิตร มีประสบการณ์ทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ กริพเพนแม้จะมีจำนวนไม่มาก แต่ถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกับระบบเรดาร์ ระบบควบคุมอากาศ และการสื่อสารแบบบูรณาการ พูดง่ายๆ คือไม่ได้บินเก่งแค่ลำเดียว แต่เก่งเป็นทีม นี่คือจุดต่างสำคัญ เครื่องบินรบหนึ่งลำ ถ้าไม่มีระบบควบคุมจากภาคพื้น ก็เหมือนนักมวยที่ถูกปิดตา และนี่คือสิ่งที่ข่าวแทบไม่เคยพูด กองทัพอากาศที่แข็งแรงไม่ใช่กองทัพที่มีของใหม่ แต่คือกองทัพที่เอาของที่มีมาใช้ได้เต็มประสิทธิภาพ คำถามต่อมาคือ ถ้าเป็นกัมพูชา มีโครงสร้างแบบนั้นหรือไม่ มีระบบเตือนภัยทางอากาศครบไหม มีการฝึกบินรบขั้นสูงต่อเนื่องหรือไม่ มีระบบสนับสนุนตลอด ยี่สิบ ปีหรือไม่ เพราะเครื่องบินรบไม่ได้จบที่วันรับมอบ มันเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่วันนั้นต่างหาก อีกเรื่องที่สำคัญมากแต่ไม่ค่อยถูกพูดถึง คือการสั่งการ ใครเห็นก่อน ใครสั่งได้เร็วกว่า ใครเชื่อมข้อมูลได้ดีกว่า ในสงครามอากาศยุคใหม่ คนที่ยิงก่อนไม่ใช่คนที่บินเร็วที่สุด แต่คือคนที่รู้ก่อนและตัดสินใจก่อน ตรงนี้คือเขาได้เปรียบเชิงโครงสร้างที่ไทยสะสมมานาน ดังนั้นถ้าจะถามว่า J สิบ จะโค่น F สิบหก ไทยได้ไหม คำตอบที่ตรงที่สุดคือ ไม่ใช่คำถามที่ถูก คำถามที่ถูกคือ ใครมีระบบพร้อมรบมากกว่า และจนถึงตอนนี้ข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะยังชี้ไปในทิศทางเดียว ข่าวที่บอกว่าเครื่องบินลำหนึ่งจะเปลี่ยนดุลอำนาจทันที คือการมองโลกแบบผิวเผิน เพราะดุลอำนาจจริงถูกสร้างจากเวลา การฝึก และโครงสร้าง ไม่ใช่แค่ใบสั่งซื้อ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ข่าวแรงมักไม่พูด ตอนหน้าเราจะก้าวออกจากเรื่องเครื่องบินไปดูภาพใหญ่กว่านั้น จีนได้อะไรจากข่าวนี้ กัมพูชาอยู่ตรงไหนในเกมอำนาจ และทำไมแค่ข่าวว่าใครซื้ออาวุธ ถึงทำให้ทั้งภูมิภาคต้องจับตา นี่ไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยี แต่มันคือเกมอำนาจ เกมความมั่นคง และเกมการเมืองระหว่างประเทศ และเกมนี้กำลังร้อนขึ้น โดยที่ยังไม่มีใครยิงแม้แต่นัดเดียว
จีนได้อะไร กัมพูชาอยู่ตรงไหน และใครกำลังกังวลจริง ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเครื่องบิน และไม่ใช่แค่เรื่องกัมพูชา แต่เป็นเรื่องของหมากบนกระดานใหญ่ที่ชื่อว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คำถามสำคัญในตอนนี้คือ ถ้าข่าวกัมพูชาซื้อ J สิบ ยังไม่ชัด ยังไม่ยืนยัน แล้วใครได้ประโยชน์จากข่าวนี้ คำตอบแรกคือจีน ไม่ว่าจะมีการซื้อจริงหรือไม่ แค่ชื่อของ J สิบ ถูกพูดถึง ถูกเปรียบเทียบ ถูกโยงกับภูมิภาคนี้ มันก็เพียงพอแล้วที่จะส่งสัญญาณบางอย่างออกไป สัญญาณว่า จีนมีอิทธิพล จีนมีศักยภาพ และจีนพร้อมเล่นเกมนี้ ในโลกความมั่นคง การขายอาวุธไม่ใช่แค่การค้าขาย แต่มันคือการผูกพันระยะยาว เพราะเมื่อคุณซื้ออาวุธ คุณไม่ได้ซื้อแค่ของ คุณซื้อการฝึก การซ่อม อะไหล่ การอัปเกรด และการพึ่งพา ซึ่งทั้งหมดนี้กินเวลาเป็นสิบปี นั่นแปลว่า ถ้ากัมพูชาเดินหมากนี้จริง ความสัมพันธ์ทางทหารกับจีนจะลึกขึ้น แน่นขึ้น และถอนตัวยากขึ้น และนั่นคือสิ่งที่จีนต้องการมากที่สุด แล้วกัมพูชาล่ะ กัมพูชาอยู่ในตำแหน่งที่น่าสนใจมาก เป็นประเทศขนาดกลาง อยู่ระหว่างมหาอำนาจ และมีประวัติศาสตร์ที่ต้องพึ่งพาพันธมิตร การถูกมองว่ามีกองทัพที่แข็งแกร่งขึ้น แม้จะเป็นเพียงข่าว ก็ช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองทั้งในระดับภูมิภาค และระดับการเมืองระหว่างประเทศ บางครั้งไม่ต้องมีของจริง แค่คนอื่นคิดว่าเรามีก็เพียงพอแล้ว และนี่คือเหตุผลที่ข่าวนี้ไม่ถูกรีบปฏิเสธ เพราะความคลุมเครือคือพลัง แต่คำถามสำคัญกว่านั้นคือ ใครกำลังกังวลจริง คำตอบคือ ประเทศรอบข้าง ไม่ใช่เพราะกลัวสงคราม แต่เพราะต้องประเมินใหม่ ต้องถามตัวเองว่าสมดุลอำนาจกำลังเปลี่ยนหรือไม่ และในเกมนี้ ประเทศที่นิ่งที่สุด มักเป็นประเทศที่มั่นใจในระบบของตัวเอง ไทยเลือกไม่ตอบโต้ ไม่โต้ข่าวแรง ไม่ขยายความตื่นตระหนก เพราะในโลกความมั่นคง คนที่เสียงดังที่สุด ไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งที่สุด สิ่งที่น่ากลัวจริง ไม่ใช่เครื่องบินลำใหม่ แต่คือความไม่แน่นอน และข่าวแบบนี้ถูกออกแบบมาให้สร้างความไม่แน่นอน ให้ทุกฝ่ายต้องคิด ต้องระวัง และต้องจับตา นี่แหละครับ คือสงครามรูปแบบใหม่ สงครามที่ยังไม่ยิง ยังไม่บิน ยังไม่ปะทะ แต่ใช้ข่าว ใช้คาบ และใช้ความคลุมเครือเป็นอาวุธ และถ้าคุณเริ่มเห็นภาพตรงนี้ แปลว่าคุณกำลังอ่านข่าวเหนือกว่าพาดหัว
ตอนหน้าเราจะปิดคลิปนี้ด้วยคำถามสุดท้าย นี่คือสงครามข่าว หรือคือสัญญาณก่อนพายุ และสุดท้าย ใครกันแน่ที่คุมเกมนี้อยู่จริง เพราะบางครั้งผู้ชนะไม่ใช่คนที่มีอาวุธมากที่สุด แต่คือคนที่ทำให้ทุกคนคิดไปตามเกมของเขา นี่แหละครับ จุดเปลี่ยนของเรื่องนี้ และต่อหน้าคือบทสรุปที่คุณไม่ควรพลาด สงครามข่าวไม่ใช่สงครามเครื่องบิน ใครคุมเกมจริงในภูมิภาคนี้ ถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้ คุณจะเห็นแล้วว่าเรื่องทั้งหมดไม่เคยเริ่มจากเสียงเครื่องยนต์ แต่มันเริ่มจากพาดหัวข่าว ข่าวเดียวที่ทำให้ทั้งภูมิภาคต้องหันมามองฟ้า ข่าวเดียวที่ทำให้คำว่าสมดุลอำนาจถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เมื่อเราค่อยๆแกะทีละชั้น ทีละประเด็น เรากลับพบว่าสิ่งที่ยังไม่ปรากฏคือหลักฐาน ไม่มีเอกสารจัดซื้อ ไม่มีการแถลงยืนยัน ไม่มีภาพการรับมอบ ไม่มีสัญญาณการเตรียมกำลัง สิ่งที่มีคือการพูดถึง การเปรียบเทียบ และการขยายความกลัว และตรงนี้เองคือหัวใจของตอนสุดท้าย นี่ไม่ใช่สงครามเครื่องบิน แต่นี่คือสงครามข่าว ในโลกความมั่นคงยุคใหม่ ใครควบคุมเรื่องเล่า คนนั้นได้เปรียบ เพราะข่าวสามารถทำให้ประเทศหนึ่งดูแข็งแกร่งขึ้น โดยยังไม่ต้องใช้เงิน ข่าวสามารถทำให้ประเทศรอบข้าง ต้องชะลอ ต้องจับตา ต้องปรับแผน และข่าวสามารถส่งสัญญาณถึงมหาอำนาจ โดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว ถ้าถามว่าใครได้ประโยชน์จากเรื่องนี้คำตอบคือทุกฝ่ายที่ทำให้ตัวเองถูกพูดถึง จีนได้แสดงภาพอิทธิพลโดยไม่ต้องออกมาอธิบาย กัมพูชาถูกมองว่าแข็งแกร่งขึ้น โดยยังไม่ต้องยืนยันอะไร ส่วนประเทศรอบข้างรวมถึงไทย ได้โอกาสประเมินเกม และยืนยันความพร้อมของตัวเอง แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ถูกพูด คือสิ่งที่ไม่ถูกพูด ไม่มีใครเร่งให้เรื่องนี้จบ ไม่มีใครรีบปฏิเสธ ไม่มีใครรีบยืนยัน เพราะความคลุมเครือคือพื้นที่ปลอดภัย ยิ่งคลุมเครือ ยิ่งทำให้ทุกคนต้องคิดเอง และเมื่อทุกคนคิดเอง เกมก็เดินไปแล้วครึ่งหนึ่ง นี่คือธรรมชาติของสงครามข่าว มันไม่ต้องการชัยชนะทันที แต่มันต้องการความลังเล ความลังเลที่ทำให้การตัดสินใจช้าลง ความลังเลที่ทำให้ทุกฝ่ายต้องเผื่อแผน และเมื่อทุกคนต้องเผื่อแผน คนที่วางเกมก่อนย่อมได้เปรียบ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้ฟังควรได้จากซีรีส์นี้ ไม่ใช่ว่าเครื่องบินรุ่นไหนเก่งกว่า แต่คือวิธีอ่านข่าว ข่าวที่ดีไม่ใช่ข่าวที่ทำให้เรากลัว แต่คือข่าวที่ทำให้เราคิด คิดว่าใครเป็นคนพูด พูดเมื่อไหร่ พูดเพื่ออะไร และใครได้ประโยชน์ เพราะในโลกความมั่นคง อาวุธที่อันตรายที่สุดอาจไม่ใช่เครื่องบิน แต่อาจเป็นเรื่องเล่า และเมื่อคุณเริ่มแยกเรื่องเล่าออกจากความจริงได้ นั่นแปลว่าคุณไม่ได้เป็นแค่ผู้เสพข่าว แต่เป็นคนที่อ่านเกมออก และนี่แหละครับ คือบทสรุปของเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่อง J สิบ ไม่ใช่เรื่อง F สิบหก ไม่ใช่เรื่องกริปเปนแต่คือเรื่องอำนาจ ข้อมูล และการชี้นำ ก่อนจบคลิป ขอทิ้งคำถามไว้ให้คุณคิด ถ้าข่าวหนึ่งข่าวสามารถทำให้ทั้งภูมิภาคต้องหยุดมองฟ้า โดยที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง คุณคิดว่าในอนาคตเราจะยังเชื่อพาดหัวมากกว่าข้อเท็จจริงอีกนานแค่ไหน และใครจะเป็นคนกำหนดว่าเรื่องไหนคือความจริง